สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง All Game Area นะ วันนี้เรามาขับรถดับเพลิงนะครับ ไปทำภารกิจกันเลย เปิดเสร็จเลยแล้วนะฮะ ภารกิจแรกนะครับผม ใช้เวลาอีกหนึ่งนาทีนะครับ ระยะทางอยู่ที่ ห้าร้อย เมตรนะครับผม ตอนนี้เราวิ่งตาม จี พี เอส ตรงไปนะครับ ที่ทางด้านหน้า ตึกราบ้านช่องนี้เยอะมากๆเลยนะครับ วันนี้ภารกิจเราจะเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะขับรถไปเรื่อยๆนะ แล้วเราก็จะดิฟ โอ้โห ชนรถตำรวจอะสุดยอดไปเลยทีเดียว เสาไฟตำรวจ เอ้ย เลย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  ว้าว เจอแล้วฮะ เดี๋ยวเรารีบลงก่อนเลยครับผม อันนี้เป็นเหตุเพลิงไหม้นะครับผม ตึกสูง สามชั้นเลยทีเดียว โอ้โห ไฟกำลังโหมลุกอย่างหนักเลยนะฮะ ไหม้อย่างรุนแรงมากๆเลยนะเนี่ย นี่เป็นตึกสไตล์ทรงยุโรปนะครับเนี่ย โอ้โห บ้านเมืองที่มีตึกเยอะจริงๆนะครับ ไฟไหม้รุนแรงมากนะครับ เราได้รับภารกิจมา ตอนนี้เหลือเวลาอีกเพียงไม่ถึงหนึ่งนาทีแล้วนะครับผม เราต้องรีบฉีดน้ำดับเพลิงเข้าไปบริเวณที่มีเพลิงไหม้นะครับ ตอนนี้เราดับอยู่ที่ชั้นที่สองแล้วนะ น่าจะใกล้เสร็จภารกิจแล้วนะฮะ เรียบร้อยครับผม ปิดน้ำก่อนนะ เดี๋ยวน้ำจะหมดซะก่อน อะไรครับเนี่ย เฮ้ย รถซ้อนรถได้ไงครับเนี่ย เป็นงงเลยทีเดียว เกิดอะไรขึ้นเลยครับผม โอ้โห ดูรอย ดูรอยเบรกคันนี้ อุ้ย อุ้ย เอาอีกแล้ว ชนท้ายกันอีกแล้วครับผม โอ้ รถดับเพลิงก็ดับเพลิงอยู่ เอาไปแล้วครับ แม่ขับรถคันนี้ต้องดูทางดีๆนะครับผม ไปแล้วครับ เราไปขับรถรอภารกิจต่อไปกันนะครับผม รถดับเพลิงคันนี้นะครับ เป็นรถดับเพลิงที่ไซส์ใหญ่มากเลยนะครับผม ตอนนี้น้ำมันเราเหลืออยู่ประมาณเกือบเกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม ทำความเร็วได้ โอ้ โอ้ โทษ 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 ทำความเร็วได้สูงสุดประมาณนึงนะครับ อันนี้มีบันไดบนหลังคาด้วยนะ สามารถขึ้นไปดับไฟบนที่สูงได้ด้วยครับผม กำลังขับรถไปเรื่อยนะฮะ ดูสิทุกคน เอ้ย เอ้ย แน่ คันนี้ตกใจมากเลยนะครับ อยู่ดีๆก็จอด อยู่ดีๆก็วิ่งนะครับผม ทุกคนมองรถสีเขียวทางซ้ายไว้ให้ดี เดี๋ยวผมจะดิฟแล้ว แหม พอดิฟเสร็จปุ๊บ เอ็กเซก่อนครับทุกคนครับ ขับตรงไปครับผม ภารกิจของเราอยู่ที่ ห้าร้อย เมตร เราจะวิ่งปาดหน้าฟุบ โอ้โห แบบไปตำรวจแล้วครับ เราจะเลี้ยวซ้ายแบบดิฟ โอ้ย วิ่ง วิ่งผ่าเสามาได้ไงไม่รู้ครับผม เรียบร้อยครับ ปฏิบัติภารกิจกันต่อ เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย เลี้ยวไปทางขวาแบบดิฟ โอ้ เอาอีกแล้ว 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 ไปไหนแล้ว มีอาการหลงทางเล็กน้อยครับผม อ้าว งานเข้าแล้วครับผม เหมือนเข้าไปอยู่ในดงวงเขาวงกตไงไม่รู้นะครับ เดี๋ยวขับออกไปก่อนนะ เหลือเวลาอีกเกือบจะไม่ถึงนาทีแล้วนะครับ เราต้องรีบออกไปแล้วนะ ทางไหนล่ะ นี่เหรอ เออ ใช่แล้วครับผม โอ้โห ภารกิจนี้ ดูก่อนครับ โอ้โห ไฟไหม้ครับผม นี่ไฟไหม้รุนแรงมากๆเลยนะครับเนี่ย โอ้โห ดูดิ ไหม้ตั้งแต่ชั้นหนึ่งขึ้นไปยันชั้นสี่เลยนะฮะ ทุกคนมองดูข้างบน ดู ดูควันดิ โอ้ย ควันดำมากๆเลยนะครับเนี่ย นี่ครับ ตอนนี้เราก็กำลังดับไปที่ชั้นสี่นะ อ่าฮะ เหลืออีกจุดเดียวเท่านั้นนะครับผม ที่ชั้นสี่นะฮะ ทุกคนดู ทุกคนดูนะ เรียบร้อยครับผม จบคอมพลีทแล้วทุกคน กดน้ำปิดน้ำก่อนนะ ไม่งั้นเปลืองน้ำแย่เลยนะ เป็นไงเนี่ย รถดับเพลิงผมสวยไหม เออ โอ้ คันใหญ่เบ้อเร่อเลยนะครับผม เดี๋ยวเดินขึ้นรถก่อนนะ ไปแล้วครับ ขึ้นรถแล้ว เตรียมตัวรับภารกิจต่อไป ขับรถไปเลยครับผม เออ ตอนนี้ภารกิจของเรานี่สำเร็จไปแล้วนะครับ สองภารกิจนะครับผม เราจะขับรถกันไปเรื่อยนะฮะ รอภารกิจ ชมวิวทิวทัศน์บ้านเมืองกันสวยงามนะครับผม ตึกต่างๆเนี่ยเป็นสไตล์แบบแนวยุโรปทั้งนั้นเลยนะครับผม เอาเฮ้ย ข้างหน้ามีอะไรครับผม เหมือนมีเหตุรถจะจอดอะไรครับเนี่ย มีอะไรกันหรือเปล่าครับผม มีจอดเข้าคิว เหมือนรถจะติด เอ๊ะ ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับผม เออ ขับไปสิครับ เราขับรถกันไปนะครับ ช่วงนี้ ระหว่างนี้เราชม อ้าว มาครับ ภารกิจเรา accept มันไปครับ อ้าว เลยครับเลย ตรงไปก่อน อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวไปปาดหน้าคันเขียวไม่ได้ครับ เดี๋ยวซ้ายลงไปครับ โอ้ ภารกิจอยู่ตรงนี้เองเหรอเนี่ย อีกเมตรกว่าๆนะครับผม แล้วก็ไปทางซ้ายนะครับ อีกนิดเดียว พาไปอยู่ตรงนี้ เอ ขึ้นไปก่อนนะครับผม ไม่แน่ใจว่า อ๋อ โอ้โห ควันดำขโมงนะครับผม รีบดับไฟก่อนครับ ไม่รู้มีคนติดรถหรือเปล่า เป็นรถกระบะสีแดงนะครับ ฉีดน้ำเข้าไปเลย มีใครอยู่ในรถไหมเนี่ย โอ้โห ไม่มีคนเลยแถวนี้ ไฟโหม โอ้ ร้อนมากเลยครับ ถอยก่อน ถอยก่อน ไฟโหมรุนแรงมากเลย ฉีดเข้าซุ้มล้อ ฉีดเข้าไปที่ห้องเครื่องก่อนนะครับ โอ้โห รุนแรงมาก ไหม้รุนแรงมากนะครับผม อัดน้ำเข้าไป ฉีดเข้าไปใต้ซุ้มล้อ โอ้โห เรียบร้อยครับ นี่กระบะ แดงสวยเหมือนเดิมเลยนะครับผม ไม่มีใครเป็นไรแน่ๆนะครับผม โอเคนะ ปลอดภัยนะทุกคนนะ โอเคครับ วันนี้ภารกิจเราเสร็จสิ้นแล้วนะครับ สามภารกิจนะครับผม เดี๋ยวขอตัวขึ้นรถก่อนนะครับ ไปรอภารกิจต่อไป